รอง
เจ้าพี่เป็นยังไงบ้างเพคะ
พี่ไม่เป็นไรมาก แต่พี่อยากจะรู้ว่า
มาแล้ว
ท่านน้าจับไอ้น้องชั่วแสงมณีได้หรือไม่
ถวายบังคมพระเจ้าพระองค์ท่าน ก้าวหม่อมฉันพระยาทรงพลได้กลับมาแล้ว
ท่านนาง
กระหม่อมฉันได้จับกบฏแสงมณีได้เลยพระเจ้าค่ะ
มันอยู่ไหนเขาต้องการเห็นหน้า
กระหม่อมฉันกำลังให้ทหารคุมตัวมา รอสักครู่
มาแล้วมาแล้ว
มาหรือยังวะ
เองนะเพคะ หม่อมฉันขอร้อง
พี่จะให้โอกาสเจ้า เข้าไปพูดจาดีๆกับท่าน
อยู่ทางพระหัตถ์ด้านซ้ายมือกล้าหม่อมฉันพระเจ้าค่ะ
เจ้าพี่ เจ้าพี่แสงมณี เจ้าพี่เพคะ ทำไมเจ้าพี่ทำแบบนี้ เจ้าพี่ก็น่าจะรู้ดี ว่าเจ้าพี่แก้วฟ้า รักเจ้าพี่มากแค่ไหน ผมฉันขอร้อง สิบนิ้วของเสด็จพี่ ไปกราบขอโทษเจ้าพี่แก้วฟ้าเถอะไหมคะ
รัตนาวดี นี่เจ้าเป็นน้องพี่แท้ๆ แต่กลับเข้าข้างไอ้แก้วฟ้าอย่างนั้นเหรอโถอีน้องชั่ว
ไอ้แสงมณี
เอาวะ
ผมจะขอร้อง
แก้วฟ้า
จะฆ่าน้องชั่วไม่กลัวบาปกูจะขอ ปราบกบฏ
เอาวะ ฆ่ากูเลย
เจ้าพี่
ไปกู
เจ้ากล้าทำกับพี่นะแสงมณี
ไม่ใช่พี่กูไอ้แก้วฟ้า
แสงมณี
ฆ่ากูเลย
ไอ้น้องชาย ใจคด มึงต้อง ควรหมดศักดิ์ศรี ไม่น่าจะเกิด เป็นน้องเรา มันถึงกับเอาชีวิต คืนอยู่ กันไปก็ไม่สนิท
แก้วฟ้า
ในเมื่อทำผิดแล้วมึงหนี
ขอ
ฆ่ากูเลย
พี่
ฆ่ากูเลย
ฟ้า พี่อย่าเพิ่งฆ่า อย่าเพิ่งฟัน เราก็พ่อ เดียวกัน มีความสัมพันธ์น้องพี่
มึงจะมีด ตัดคอ เฮ้ยกูจะขอ ยอมได้ ถึงแม้มึงเป็น พี่ชายกูก็ไม่หมาย มึงเป็น พี่
แสงวัน
ไม่มีพี่รวมพ่อ เฮ้ยกูจะขอ อาฆาตถึงดวงจะดับ กับชาติจะมายึดอำนาจที่นี่ กูกลับมาแน่แก้วฟ้า
แสงวันนี้
เจ้าพี่เพคะ
ฆ่ากูเลยฆ่ากูเลย
พี่เปิดใจดีๆด้วย
เก่งที่มึงฆ่ากูเลย
มาพูดดีๆแล้วมึงไม่ฟัง ยังดันทุรังไม่สะดด
ปล่อยกูด้วย
ไอ้น้องชาย
แก้วฟ้า
ใจคด มึงสมควรหมดศักดิ์ศรี นี่กูเลี้ยงแมว ยังน่ารัก เลี้ยงพวกสุนัขมันยังเชื่อง ไล่มันออกไป จากเมือง
แก้วฟ้า
อย่ามาก่อเรื่องที่นี่
กูด้วย
กูจะเนรเทศและสับหน้า
แก้วฟ้า
ให้ชาวประชาได้รู้ ที่อายพวก อายหมู่ อายพวกงู มามี จงนำเหล็กดัดแหลมคม
แก้วฟ้า
ท่านนารับคำสั่งข้าแล้วปฏิบัติตามไอ้ขุนมึงจับตัวไว้
เฮ้ย
ครับ มึงจับตัวไว้
ครับ แก้วฟ้า
เจ้าพี่เพคะ
ปล่อยกู
สักว่า ถล่ม ปัตภี
แก้วฟ้าเฮ้ยปล่อยกู
เจ้าพี่แสงมณี
แก้วฟ้า แก้วฟ้า กล้าทำอย่างนี้กู มึงจำไว้เลยนะเว้ย มึง มึง แล้วมึง
กูทำอะไรให้อ่ะ
กูจะกลับมาแน่ กูจะกลับมาฆ่าพวกมึงทุกคน
เจ้าพี่ เจ้าพี่แสงมณี
โอ้โห แสงเมฆคือคนชั่ว เจ้าต้องเชื่อในสิ่งที่พี่ทำ
เอา ไปจับนิดเดียวโดนขู่ด้วย เพคะเจ้าพี่
สักวันหนึ่ง ต้องเขา จะต้องกลับตัวเป็นคนดี จะนั่นแหละ แม่ ท่านนะ ข้าพเจ้าไม่คิดเลยนะว่าอายุอานาม ขนาดท่านนะ ก็มากแล้วทำไมถึงมีความสามารถกับกบฏแสงมณีได้
โอ้ยพระองค์ จะพูดอะไรขนาดนั้นพระเจ้าค่ะ
ท่านนะจับหรือเปล่า
ก็หม่อมฉันนี่ไม่ได้จับกบฏแสงมณีในตัวของฉันเอง
เอ้าไอ้หรือว่าไอ้ขุนธนงมันจับ
โอ้โห
ผมป่วยอ่ะ
ไอ้ควายนั่นมันช่วยอะไรไม่ได้เลยพระเจ้าค่ะ
นี่มีเด็กหนุ่มอยู่สามคน
เด็กหนุ่ม
ซึ่งเป็นเด็กวัด มาช่วยเหลือกระหม่อมฉันไม่ทัน
พระองค์พระเจ้าค่ะแหมคิดเอาไว้แล้วเชียว นี่ธนาจะไปจับได้ไงแก่ขนาดนี้แล้วปะโถ
พุ่งไปนู่นหยุดพูด มีคนมาช่วยเหลือกระหม่อมฉันไว้ทัน ซึ่งมันฉันบอกทุกคนเลยว่า หาก
อืม
จับขวดแสงมณีได้แล้วจะนำความดีความชอบกราบทูลพระองค์ท่าน ว่าแต่พระองค์ท่านเถิด
ก็ดีเหมือนกันนะ เราทหารในเมืองของเรานั้นก็น้อยข้าพเจ้าอยากจะรู้จักเด็กหนุ่มทั้งสามคนเร่งนำขึ้นเฝ้าเถิดนะ
พระองค์รอสักครู่หนึ่งพระเจ้าค่ะ สักดา
ไปไว้ไปไป
สักดอกสักแดงลูก
ครับนะ
สักดาลูกเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
เนี่ย
กำลังมาครับ
สักดอกสักแดง ตอนนี้พระองค์ท่านได้รับทราบข่าวแล้วนะพระองค์ท่านมีคำสั่งให้นะ
ครับ
ตามตัวเองทั้งสามคนเนี่ยขึ้นเฝ้าพระองค์ท่าน
อ่ะ
แต่เองจะเข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้
ครับ
ทำกิริยามารยาทเหมือนตอนที่อยู่บ้านนอกอยู่วัดไม่ได้นะลูกนะ
ทำไมอ่ะ
ต้องมีกิริยามารยาทที่เรียบร้อย
อ๋อ
รู้ไหมลูก
ไม่กลัวหรอกอยู่วัดซื้อหนังสือผู้ดีมันต้องกินประจำ
อ่า ตามตามตามมาลูกมา
เออ ไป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 
เออ แล้วมาฝั่งนี้ไม่นั่งฝั่งนู้นอ่ะ
มาแล้วพระเจ้าพระองค์ท่าน
ไอ้นี่ลิเกตรงเครื่องไม่ได้เย็นหัวไง
อยู่ทางด้านไหนท่าน
ลิเก
ทางพระหัตถ์
นะ
บ้านนอกอย่าไปยุ่งคนในเมือง
ด้านซ้ายพระเจ้าค่ะ อ๋อคนในเมือง
อืม
เบาๆนะ
เจ้าเด็กหนุ่มทั้งสามคน ทำความดีความชอบ อืมมีชื่ออะไรกันบ้าง
กระหม่อมฉันมีชื่อว่าศักดาพะยะค่ะ
กระหม่อมฉันสักดอกพะยะค่ะ กระหม่อมฉันสักแดงพะยะค่ะ
อืม สัปดาห์สัปดอกสัปแดงเป็นคำสั่งของเรา ให้เจ้าทั้งสามคน เงยหน้าขึ้น
ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญพะยะค่ะ
เจริญสุขเถิด ขนาดเป็นเด็กวัดนะ ทำไมหน้าตามันหล่อกว่าเราวะ นี่โดยเฉพาะไอ้หนุ่มศักดา ดูสิ แล้วถ้าเกิดว่ามันไปเจอสุนันทาล่ะ ไม่ได้ไม่ได้เรื่องนี้ไม่ได้ ต้องแนะนำให้รู้จักกับพระน้องนางรัตนาวดีอย่างนี้สิ ถึงจะสมเหตุสมผลนะเดี๋ยวจะต้อง เข้าไปบอกข้างในซะก่อนนะให้รู้จักกับน้องและทุกอย่างมันจะได้สบายหรือ
ไอ้เจ้าเมืองนี้เขาคุยกับใครนะ
ไม่รู้ว่าเขาฟังได้ยินว่าล่ะ
เป็นร่างทรงแน่เลยกูว่า
สัปดาห์
นี่นะคะ
เข้าทำความดีความชอบ เพราะฉะนั้น ข้าจะขอแต่งตั้งให้เจ้าเป็นถึงขุนพลศักดาก็แล้วกัน
โอ้ โอ้
ขอบพระทัยมากพี่ยะค่ะ
งานนะเพื่อน
แต่ว่า มาอยู่ในเมืองนี้ ต้องรู้จักบุคคลสำคัญภายในเมือง นะ เออ นี่ก็คงจะรู้จักกันแล้วนั่นคือท่านน้าพญาทรงพล
ครับผม
แล้วก็ ท่านขุนคำภู
พี่ภูพี่ภู
พูดคุณเลยนะ
ขุนคำภู
คำภูคำภูคนเหนือ
คำ
แล้วก็ ไม่ต้องรู้จักมัน
อ้าวทำไมอ่ะผมอยากรู้อยากรู้พี่อะครับ
โอ้ จะรู้จักเหรอ
อยากรู้จัก
ไอ้ขุนพนง
อ๋อ
ทหารเลี้ยงม้า
นึกว่าอาจารย์เด่นชัย
มึงรู้ได้ไง
เห็นเขาใส่หัวเหมือนกันไงฝากเนื้อฝากตัวพี่
ไอ้ไอ้ไอ้ชุดม่วงตัวนู้นเนี่ยครับอ้วนๆชุดท้วมอ่ะ
ชุด
ตัวนู้น
ครับผม
เป็นทหารเลี้ยงควานช้าง
อ๋อชื่อ
ชื่อ ขุนคชา
คุณโคชา
อืม
ชา
โคชา
ไม่ต้องรู้จักมากนะ
พี่โคช พี่โคช
ไอ้พวกนี้เนี่ยเป็นคนที่ไม่น่ารู้จัก
อ๋อ
และบุคคลสำคัญอีกบุคคลหนึ่ง
ใครครับ
น้องสาวของเรารัตนาวดี นี่คือศักดารู้จักกันไว้นะ
เพคะเจ้าพี่
ถวายบังคมพะยะค่ะ
เจริญสุขเถอะจ้ะ
สวยสวย
ช่างสวย
สวยแท้
งา
งามแท้
สวยว่าแม่เมียตะปอ
ไม่เกี่ยวอะไรกับแม่มึงน่ะ ก็สวยจริงอ่ะปล่อยให้เขาขายน้ำอย่างสบายใจเลยไม่ยุ่งเขา
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีก
เอาอีกแล้วกูก็เอาอีกแล้ว
ดูสิ นี่ขนาดเห็นน้องสาวเรารัตนาวดีนะนั่นไงก็ยังทำตาเล็กตาน้อยเลย น่าจะเกิดไปเจอสุนันทาแล้วแม่ ฉันแก้วฟ้าก็คงไม่อกแตกตาย อะไร
อันนี้มึงไปอะไรเขาเลย มึงนี่ช่างสงสัยตั้งแต่ศึกมาขี้สงสัย
อะไรกันอีกแล้ว
อยู่เฉย
เป็นยอดขุนพล ก็ต้องมีเรือนประธานนะ ไอ้คุณ
ครับ
เรือนประธานสร้างเสร็จหรือยัง
อ๋อยังไม่เสร็จ
อ้าว ทำไมถึงไม่เสร็จ
อ้าวก็ช่างมันเป็นบอยพีเมเกอร์
เป็นไรวะ
ช่างไม่รู้อะไรบ้างเลย
คนในเมืองเขาเล่นมุกกันอย่างนี้ไงเนี่ย
ใช่ใช่
ยังไม่เสร็จเหรอ
ครับ
เอ้า ถ้ายังไม่เสร็จเพราะฉะนั้น ข้าพเจ้าขอฝากหน้าที่ ให้ขุนพลศักดาไปอยู่บ้านท่านน้าพญาทรงพลก็แล้วกัน
เร็ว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 
เอาอีกแล้วไอ้ไข่นุ้ย
อย่า
ไข่นุ้ยเอาอีกแล้ว
เห็นองค์หญิงรัตนวดีไม่ทำตาเล็กตาน้อยสักนะแล้วถ้ามาเจอลูกสาวฉันที่บ้านสุนันทาและลูกสาวฉันก็สวย เลยสักดาเห็นละตายฉันว่ายาสองผลคงไม่อกแตกตาย
อยู่ไม่ได้แล้ว
มองอะไรก็ไม่รู้
ฮะ
งามไส้แล้ว
ทำไมอ่ะ
กูได้ยินท่านน้าพูด
ว่า
ว่าคืนเนี้ยจะขโมยกางเกงในกู
โอ้โหมีอีกเนี่ย
ไม่ได้นะสังกะสี
ไม่ได้การแล้ว
เอา
ไอ้เด็กวัดพวกนี้นี่มาแป๊บเดียวนี่เป็นถึงแม่ทัพได้โอ้โหแล้วนี่ให้ไปอยู่วัฒนะด้วยขนาดเห็นหน้าองค์หญิงนี่มันยังรักเลยมันยังมองปิ๊งเลยแล้วไปอยู่วัฒนะเราอยู่มาตั้งนานแล้วพระองค์ยังไม่เคยให้ไปเลยโถ่ คิดแล้วมันน่าน้อยใจน้อยใจน้อยใจตัวเองหรือไง อาจจะรักมันมันมัน
บ้าไง ยังมียืนน้อยใจอยู่ได้ กูว่ากลับวัดเถอะ
ทำไมอ่ะ
บ้ากันทั้งเมืองเลย
เขาเริ่มพลพันธ์คนเดียวไม่เกี่ยวกัน
นี่ไอตัวหลังเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเจอกู
เราก็หาทุกคนเข้าพักได้ เอ่อโดยเฉพาะ
เป็นทหารแล้ว
ขุนพลศักดา
พะยะค่ะ
ก็รู้จักกับน้องสาวเราไว้ มีอะไรก็ คุยคุยกันนะ ที่มาอยู่เป็นก้างขวางคอหรอกทุกคน เข้าพักได้
และแขนเป็นไรอ่ะ
โดนฟัน
อ๋อโดนฟัน
ไม่เปลี่ยนใจเหรอ
ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
แต่จะชอบ
ไอ้จีบเลยจากดามจีบเลย
เจ้า ศักดา จะลาไปพัก
สวยด้วย
หัวใจ ก็ชักกังวล ไปบ้านทุ่งนา พญาทรงพล หัวใจ
อะไร
เฮ้ย ลักษณะนี้หมาหัวก้าง
ห่วงไง
เออ
เอาไงอ่ะ
ปากทางไว้เลย อันนะ บ้านอยู่ไกลไหมเนี่ย
ไม่ไกลครับ
ไม่ไกลนะ
หัวใจ ตนปั่นป่วน
บ้านอยู่ไกลไหมเนี่ย
เรา
ไอ้
ร่อน
อยู่กับใคร
พเนจ
กับลูกสาว
ร
โอ้ยมีลูกสาวด้วยเนี่ย
มีที่นอน
ผู้หญิงเนี่ย
ที่พัก
แกมีผัวยัง
หัวใจ
ยัง
ตะเลิด
มีเมีย
เกิดความ
อะไร
โอ้
อยากจะพักไม่ส
เนี่ยนะ คุย
วน
เสียตังค์เสียตังค์ฮะเสียตังค์
ผม อยากจะนอน ที่
นะ
นี่ แต่ก็
นะมีเมียยังเนี่ย
ไม่ม
ฮะ
ี
แล้วลูกอ่ะ
ใครชวน
มีลูกกี่คน มีลูกกี่คน
ถามทำไมว่าดูที่บ้าน
แกอยู่บ้าน เดี๋ยวไม่ใช่จะติดกับลูกแกไงลูกแก
เออ
เพื่อนมันจะได้กับกูแล้วเนี่ย
ไม่คุยเฉย
ฮะ มีลูกกี่คน
เดี๋ยวค่อยไปดูที่บ้าน
นะเดี๋ยวเดี๋ยวมีลูกกี่คน
หลายคนหลายคน
หลายคนผู้หญิงผู้ชาย
ให้ฟังเขา เอ
ผู้หญิง
่ยวาจา
ผู้สาว แล้วเมียแกตายนานยัง
รัตนา
เดี๋ยวที่ฉันถามเนี่ยี
วด
ว้าย
จะรู้
มันจะแหกปากทำไมหรอ
หน้าที่
เป็นอะไรเนี่ย
เราเป็นสตรีต้องสงวน
เฉย
เฮ้ยมึงยังไงวะเนี่ย
ใครอยากให้พัก
เฮ้ย
ที่
แหมแกไม่ขัดขืนเลยนะ เหมือนสมยอมอีนี่
อย่านะอย่าให้ลูกอมเม็ดนึง
ไอ้นั่นเฉยเขาคุย
เฮ้ย
จะ
กัน
กูจะดูหญิงเนี่ย
มี
ดูแล้ว
ภัย
แกดูครับ
รู้จักเขา
บ้านเธอไปไกลไหม
แล้ว ไง
ไม่ไกลหรอกไม่ไกลเดี๋ยวขาจีบแล้วขาจีบแล้วขาจีบ
มาเก็บดอกไม้ ในสวน
ไปยุ่งกับเขา
รู้นะ
เออ
พอยอดบุรุษ
หลังใหญ่ไหม บ้านหลังใหญ่ไหม
โอ้ยมากเลย
มีอยู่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 ด้วยกี่คน
เธอเป็น ผู้ จุด
ไปถามพ่อมึงไป
ชนวน
คนสงสัย ฮะ
ดูแลตัวเองดีๆนะ
แก แกเป็นอะไรเนี่ย ฮะแกเป็นอะไรของแกเนี่ย คอขัดของ
ไม่อยากเลย
ฝ่ายหญิงเสด็จพี่เสด็จกลับตั้งนานแล้วทำไมไม่เสด็จกลับอีกสักทีเดียวพระเจ้าค่ะ
เหนื่อย
เขากำลังไปไม่ได้จ้ะ
ผมฉันส่งเสด็จแล้วเชิญเสด็จ
ดูแลตัวเองดีๆนะ ไปก่อนนะท่านนะ
ตักดา เงาหัวจะขาด มึง หมาวัดและเขาดอกฟ้าไปลูกเตรียมตัวทำงานทำการกลับบ้านพ่อมาแล้ว
ครับ
ไอ้เดี๋ยวกูพาไปเที่ยวก่อน
ร้อย
เออ